สวัสดีพี่น้องแล้วก็สบายดีพี่น้องเมิดสุผู้สุคนมื้อนี้มาพ้อกับช่องพ่อบ้านลาวสาวไทยแหละพี่น้อง คือมื้อนี้เราได้เดินทางมา ที่จังหวัดอุตรดิตถ์เนาะบ้านแฟนแล้วเราสิไปไหว้พระงานวัดพระแท่นศีลาอาสน์กันเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมื้อนี้เป็นสาวไทยคือแฟนของผู้ขาเองเป็นผู้ดำเนินรายการถ่ายเองทุกอย่าง สิเป็นจั่งใดก็ช่วยให้กำลังใจกันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ไปเราไปติดตามคลิปนำกันเลยเนาะพี่น้องครับ
อันนี้งานของไอ้นี่เหรอ ของอะไรนะ อุตรดิตถ์ใช่เหรอ งานพระแท่นวัดใช่ไหม ใช่ไหมข้าวเกรียบ
งานวัด
งานวัดพระแท่น โอ้นี่สวยสวยสวยนะ เนี่ยไปไปไหว้พระกัน ทำไมเขาอันนี้เขาเขาแบบเขาแบบไม่สูงมากนะ <laughs> ถ้าเป็นที่อื่นจะสูงกว่านี้นะ
อืม
นะ
ใช่แถวเชียงใหม่อ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้เขาน้อยๆลำปางเหรอเอ้ยเออเออเออ
ดอยสุเทพอ่ะ โอ้เคยไป อันนั้นถ่ายรูปกับมะนาวด้วยคุณนกก็เคยไปเชียงใหม่อ่ะ
เออ
<laughs> ไปพักโรงแรม
ฮะโรงแรมวันนั้นน่ะนะ
สกปรกนะ
จำได้อยู่เนาะ
เออพี่ป้าไปด้วย
กี่ห้องนะ
สองห้อง
เออเออ
คุณนกไปด้วย
เออจำได้ใช่ใช่
ไอ้นุกไอ้นุกก็ไปยังถ่ายรูปคู่กับคุณนกมาแต่ตอนนั้นไอ้นุกยังเล็กอยู่
เออ
น้ำมะนาวก็ยังเล็กอยู่
หิ้วไหวปะมา หิ้วไปก่อนให้แม่หิ้วไปก่อน กี่ปีมีครั้งหนึ่งเหรอปีละครั้งเหรอแม่
ปีละครั้ง
อ่าเชิญเลยจ้าสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงบารมีจ้า
นี่สะเดาะเคราะห์นะแม่ถอดรองเท้าเปล่า ถอดรองเท้า
ไม่ต้องขอ
ถอดรองเท้าค่ะ
นู่นไปขอที่นู่น
อ่าคงมีแค่นี้แล้วเนาะ ถ้าพร้อมแล้วพนมมือขึ้นเลยนะจ๊ะอันนี้มนต์พระคุณเจ้าพิจารณาจ้า อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวย
เน้นน้อย เน้นน้อย <laughs> อะดิบาทหนึ่ง <laughs> เฮงๆนะหนึ่งแปดงวดนี้ เน้นน้อย
เออขอหนึ่งบาทนะเป็นร้อย
<laughs> น่ารักเนาะ เออ เออหนึ่งสาธุเขาบอก สาธุจ้าเขาบอก
ขอหนึ่ง ขอหนึ่งบาทนะ
<laughs> พูดใหญ่เลยนะพูดใหญ่เลย <laughs> พูดใหญ่เลย
ใหญ่เลย
พูดบาทหนึ่งพูดใหญ่เลย
สายตาล้นพูดใหญ่
พูดด้วย
สายตาเงียบแล้ว
โอ้ยแดดโอ้ยร้อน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 เท้าร้อนเท้า ร้อนเท้าเนาะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย
แดดส่องทั้งวันเลย
โอ้ยโอ้ยเท้ากับพอง
อันนี้เย็นนะ
อืมโบสถ์อะ เหมือนขี้ผึ้ง เหมือนคนเลย เหมือนพระจริงๆเลย เนาะเหมือนพระจริงเลยเนาะแม่เนาะ เนาะเหมือนพระจริงๆเนาะ สวยดี อ่า <laughs> คุณนก